อุบลวรรณ วาตาแนน เราให้บุญเด้อ ให้ทั้งตนบุญ ให้ทั้งบุญอันเป็นโภคะ ทั้งชาตินี้และเก็บไว้ใช้ชาติต่อไป และชาตินี้เร่งใช้บ่อยๆให้เป็นนิสัย และทุกคนด้วย เร่งใช้บุญบ่อยๆให้เป็นนิสัย ถ้าทำสงบได้ให้แผ่เมตตา เป็นนิสัย เป็นอุปนิสัยหรือว่าสันดาน เกิดไปเท่าไหร่มันจะเคยตัวไป และจะอยากทำ เห็นสัตว์เป็นทุกข์จะทนอยู่ได้ยาก ให้ทำตามนี้ ชีวิตข้างหน้าจะปลอดภัย แต่ถ้าหากจะได้ลงทุน บั่นคอสัตว์หรือบั่นคอมนุษย์หรือปราบอมนุษย์ ด้วยวิธีใดก็ตาม ต้องมองถึงผล ที่สามารถ แลกกันได้คุ้มหรือไม่ เช่น ทำลายโจรหนึ่งคน แต่ประเทศชาติบ้านเมือง อยู่ได้เป็นแสนคนรอดและปลอดภัย ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็เป็นอีกอย่าง จึงต้องมีกฎหมายตั้งขึ้นเพื่อลงโทษและประหารชีวิตคนชั่ว แต่เมื่อโทษประหารทางพุทธศาสนา ไม่สรรเสริญ แต่ทางพุทธศาสนา ก็สรรเสริญ โทษประหารเหมือนกัน ประหารทางพุทธศาสนาคือ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนคนนั้น ไม่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับคนคนนั้น ไม่ยุ่งกับคนคนนั้น ถ้าจับไปขังคุกก็ แค่ส่งอาหารให้มัน ไม่รับฟังข้อมูลและความคิดของมันทั้งหมด เพียงแค่ลงโทษตามกฎหมาย ไม่ประหารชีวิต แต่ประหารด้วยการไม่เกี่ยวข้อง ให้ทำแบบนี้ได้อยู่ หรือ ถ้าทำลายชีวิตของสัตว์หรือมนุษย์หรือเทพตนใด จักรวาลจะอยู่เย็นเป็นสุข ก็พอลงทุนได้ เพื่อแก้ไขสถานการณ์อันเดือดร้อน ให้เบาลง ถ้าจับขังคุกไม่ได้ จับไปไว้ที่ไหน ก็ยังเล็ดลอดออกมาได้ บุคคลแบบนั้นต้องปราบให้สมควร เช่นถ้าเป็นผู้มีฤทธิ์ก็เอาผู้มีฤทธิ์ไปปราบ ปราบอย่างสมควร ไม่ต้องตาย แต่ก็เท่ากับตายทั้งเป็นนั่นแหละ อย่างพระโมคคัลลาไปปราบนันโทปนันทนาค เพื่อความเป็นอยู่ของจักรวาล ก็จำต้องทำ เป็นธรรมดา แต่ต้องคุ้มในการลงทุน เอ้า ฟังแล้วคงเข้าใจ เอาละ เอาบุญเด้อ คุณป้าอุบลวรรณวาตาแนน
มีคำถามค่ะปู่
ว่า
จากคุณเกรียงไกร ผารณัฐ ในอดีตกระผมปรารถนาพุทธภูมิ แต่หลังบวช ตอนนี้ลาสิกขาแล้ว ได้เห็นนิมิตอดีตบางประการ อยากทราบว่าชีวิตนี้มีโอกาสจะเป็นชาติสุดท้ายได้ไหม ความหมายที่ต้องการถามคือ นิมิตหมายอะไรที่จะรู้ได้ว่ามันจะถึงคราวสิ้นสุดกันเสียที ขอได้โปรดอนุเคราะห์คำตอบและขอบุญกุศลที่กระผมได้สร้างสำเร็จแก่อาจารย์โพธิสัตว์เกษม และสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยครับ สมัยท่านยังเป็นภิกษุเคยฝันถึงอยู่ ตอนนั้นยังเด็กมาก ตอนนี้ผมอายุย่างเข้า ยี่สิบเก้า ปีแล้วครับ
คือถ้าเห็น ตนเอง หายไป คือในฝันนี่แหละ ไปนั่งบำเพ็ญอยู่บางที่ และตนเองหายไปเลย แล้วหาตนเองไม่เห็น แต่มีความคิดอยู่ว่าตนเองมีอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้หากเพียร สามารถรอดได้ แต่คนเอาพุทธภูมิ ถ้ารู้ว่าตนเอาพุทธภูมิ หากอยากพ้น การบำเพ็ญถ้ารักษาศีลภาวนา คำนวณดูซิว่า ตนเองพิจารณากายเวทนาจิตธรรม แล้วเห็นชัดเจนไหม ถ้าเห็นชัดเจน เป็นเหมือนกับนิ่งเงียบสงบปล่อยวางได้ แต่เมื่อออกมาสู่ความปกติแล้ว ก็เป็นเหมือนเดิมอีก จิตก็ยังผูกพันกับสิ่งต่างๆอยู่ ให้รู้ซะว่า ตนเองไม่สามารถ จะหนีจากแนวโพธิญาณได้ ก็สู้ต่อไป การสู้เอาโพธิญาณเพื่อให้ตนเองสบาย ก็ไม่ใช่ว่าต้องเกิดลำบาก เว้นแต่โง่ จึงต้องไปลำบาก เว้นแต่ทำบาป จึงไปลำบาก หากไม่ได้ทำบาป โพธิสัตว์ก็มีความสุข พออยู่ได้ ไม่ต้องสุข ไม่ไม่ต้องสุขปนทุกข์แบบ ทุกข์ทรมาน แม้จะเกิดยากจนแต่ก็เลี้ยงชีพได้โดยความปลอดภัย มีความสุขพอเป็นพอไป แต่ไม่ใช่ว่า สุขแบบเทพเจ้าตลอดกาล ก็สุขแบบมนุษย์ สุขแบบสัตว์เดรัจฉานผู้ที่มีอานุภาพ เป็นธรรมดาต้องเกิดทั้งอสัตว์เดรัจฉาน ทั้งสัตว์เดรัจฉาน เกิดทั้ง อมนุษย์ที่เป็นเปรตบางจำพวก แต่ไม่ตกอเวจี ทำไม เพราะ บุญที่ได้สร้างมา แม้จะทำบาปถึงขั้น ปงชีวิตของมนุษย์ในบางครั้งบางชาติ ก็ไม่ได้ไปอเวจี มีอานุภาพค้ำอยู่แบบนี้ ไม่เอาต่อเหรอ เราก็คิดว่าจะรอดบำเพ็ญแล้วรู้ทุกอย่าง เห็นทุกอย่าง เห็นจิตด้วย แต่จิตไม่ยอมไป เพราะคาโพธิญาณ กรรมการผู้รู้อยู่ในแดนทิพย์ก็ช่วยเรา เพื่อจะให้เราบำเพ็ญให้รู้ชัดซะ รู้ชัดยังไง รู้ชัดแล้วว่ามันไปไม่ได้ จะได้ดำเนินการต่อ เขาฉลาดไหมล่ะ เฉียดคุกเฉียดตารางเขาพารอดหมด ทำไมเขาไม่ได้พาให้ไปทุกข์เกินนี้ ทุกข์เท่าที่เป็นมานี่แหละ นิดหน่อย เอาละคงจะเข้าใจ คนอื่นฟังก็ใครเอาโพธิญาณ ก็ฟังไว้ โพธิญาณไม่ตกไปทุกข์แสนสาหัส โพธิญาณจะมีทุกข์พอได้เรียนรู้เท่านั้น อ่ะ ต่อไป
คำถามจากคุณธนากรจันทพันธ์ค่ะ เรียนอาจารย์ครับ ข้อที่หนึ่ง ถ้าเราซื้อบ้านมือสองมาจากธนาคาร เราจะแจ้งให้ชาวทิพย์ที่สถิตอยู่ในบ้านทราบได้อย่างไรว่าเราจะเข้ามาอยู่อาศัยต่อจากนี้ไป
ไม่ยากอ่ะ ยืนกอดอกหน้าบ้านเลย นี่ บรรดาชาวทิพย์ทั้งหมดที่อาศัยที่นี่ ที่อยู่มาก่อนเรา บัดนี้สิทธิเป็นของเราแล้ว เราซื้อบ้านนี้ด้วยสิทธิของมนุษย์ ชาวทิพย์ผู้ชอบใจในเราก็อยู่เราให้บุญ ชาวทิพย์ผู้ไม่ชอบใจในเรา ก็ไปแจ้งเจ้านายว่าเขาจะจัดไปไหน เจ้านายของพวกเจ้าก็ไล่ไปตั้งแต่เทวดาชั้นนภากาศชั้นเมฆ ชั้นอวกาศไปจนถึงชั้นอุตรกุรุทวีป เจ้าผู้ใหญ่คือพระเจ้าเวสสุวรรณติดต่อเอาเอง ส่วนข้าบ้านหลังนี้เป็นของข้าแล้ว หากจะอยู่ร่วมมือกัน พวกเจ้าก็ต้องทำงานร่วมมือกับข้า หากขัดแย้งกัน เราอยู่กันไม่ได้หรอก ใครขัดแย้งกับเราออกไปซะ บ้านนี้เป็นสิทธิของเรา ง่ายๆ พูดมากกว่านี้ก็ได้ น้อยกว่านี้ก็ได้ น้อยกว่านี้ก็คือบ้านนี้เป็นของเราแล้ว เทพใดผีใดเคยอยู่มาก่อนไปซะถ้าไม่ชอบเรา ถ้าชอบก็อยู่ด้วยกัน แต่ช่วยกันพัฒนา ใครอยู่แบบเอาเปรียบต้องไปเท่านั้น ง่ายๆเลย แต่ถ้าตนเองคิดว่าอำนาจไม่พอ ก็ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลกระแสของข้าที่กำลังจะพูดให้ถึงชาวทิพย์ที่อยู่ในบ้านนี้ ดูก่อนพวกชาวทิพย์ที่สถิตบ้านนี้ ข้ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง และข้าซื้อบ้านนี้เป็นสิทธิของข้าแล้ว ใครชอบในสันดานแบบนี้ก็อยู่ใครไม่ชอบจงย้ายที่ไปแจ้งเจ้านายพวกเจ้าเอาเอง ว่า ท่านผู้ใหญ่จะให้ไปไหน บ้านนี้ข้าจะเข้าอยู่กับเทวดาประจำข้าและผู้ชอบนิสัยอย่างข้า ถอยไปพวกไม่อยากอยู่กับข้าง่ายๆเข้าใจ จบไหม
ยังค่ะ
ว่า
ข้อที่สองค่ะ การปฏิบัติที่คนไทยทำทำกัน เช่นตั้งศาลหรือเชิญพระมาทำบุญขึ้นบ้านใหม่ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ทำด้วย ไม่ไปปฏิบัติตามด้วย ชาวทิพย์ที่รู้เรื่องจะช่วยดูแลเราหรือไม่
ชาว
ชาวทิพย์จะมีความรู้ที่ถูกหรือไม่ครับ
ต่อไป ชาวทิพย์ที่มีความรู้ที่ถูกมีอยู่แล้วเช่นพระเจ้าเวสสุวรรณพระเจ้าทัตตรถะพระเจ้าวรุณพระเจ้า วิรูปักษะ ท่านเหล่านี้รู้การบุญการกุศลเพราะบรรลุเป็นพระโสดาบัน ฉะนั้นรู้ความถูกต้องรู้ความผิดเป็นอย่างดี บริวารถ้าไม่รู้ความผิดไม่รู้ความถูกต้อง ท่านก็จะอบรมกันอยู่แล้ว ยุคพุทธศาสนายังอยู่แบบนี้ และในแดนสวรรค์แม้ในมนุษย์นี่นะ หายไปหมดแล้วคนลืมไปหมดแต่ในแดนสวรรค์ยังอยู่ และในมนุษย์ก็จะมีโพธิสัตว์มาประกาศเป็นระยะระยะ ไม่ขาดศูนย์เสียทีเดียว แม้แต่ในยุคขาดศูนย์ ก็ยังมีโพธิสัตว์ ดำเนินการสอนอยู่เพียงแค่ขาดศูนย์จากเหล่าชนผู้เป็นพระอริยะเท่านั้นเองที่เรียกว่ากลับศูนย์ ฉะนั้นให้เข้าใจตามนี้ว่า เทวดาที่รู้ดีมีอยู่ โดยไม่จำเป็นต้องไปสักการะไปทำการแบบที่ชาวบ้านเขาทำ จัดหิ้งจัด ศาลเจ้าจัดอะไรเราเป็นเจ้าของและถ้าเราอยากไหว้ผู้เป็นเจ้า เราก็ไหว้พระเจ้าแผ่นดิน นำสิ่งของเข้าถวาย ถวายบังคมพระเจ้าแผ่นดินบ้านเรานั่นแหละคือเจ้าแท้ๆของแผ่นดินผืนนี้ แล้วเจ้าในสวรรค์ทีนี้ก็เป็นเจ้าแผ่นดินในสวรรค์แต่ดูแลแต่ดูแลชาวทิพย์ด้วยเพราะชาวทิพย์ อยู่ใต้อำนาจของท่านผู้ดูแลโลก คือท้าวจตุโลกบาลมีระบบจัดการแบบนี้อ่านอาตนาติยสูตรถ้าผีใดเทพใดดื้อแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่เหล่านั้นได้เลย จบ
มีข้อที่สามค่ะปู่
ว่า
ตนบุญที่เราเรียกมาใช้ กับที่เกิดขึ้นในขณะทำบุญ หรือให้ทาน อานุภาพจะเท่ากันหรือไม่ครับ
พอๆกัน คำว่าตนบุญเกิดแบบใดก็พอๆกัน เราเรียกมาใช้ก็มีอานุภาพแบบเดียวกัน ตนบุญพิเศษนะ มาลบช่วยพอชนะแล้วหายเลย พวกเราเคยอาจจะเคยได้ยิน นักรบโบราณ ชักดาบออกวิ่งผ่านผู้ใด ที่เป็นศัตรู คอขาดไปเกลี้ยงเลย บรรดาลูกขุนทั้งหลายและบริวารทั้งปวงจะยกย่องว่าเป็นกฤษดาภินิหาร ที่แท้ คือ บรรดาตนบุญเข้าช่วยเพราะ เห็นว่า จะเป็นคนกู้บ้านกอบบ้านกู้เมือง ก็เลยช่วยทำการ มีอยู่ ฉะนั้นไม่ได้บาปเซ็ตผู้เดียว ตนบุญบาปไหม ทำไมเอาตนบุญเว้ย ตนบุญไม่บาป ถ้าใครไล่ฆ่าตนบุญ แทงพวดตนบุญหาย เหมือนกับตายแต่ตนบุญไม่มีตาย ไม่มีเกิดเพียงแค่ผุดขึ้นมาแล้วก็ช่วย ช่วยแล้วก็ หากถูกแทงก็หายไป แล้วก็ปรากฏขึ้นใหม่ตามคำสั่งของผู้เป็นเจ้าของบุญ เป็นอย่างนี้ นั่นถึงพูดพูดถึงขั้นขนาดเป็นนักรบ ส่วนเราเป็นผู้ดูแลตามกิจการบ้านเมืองค้าขายทำมาหากินทำไร่ทำนา หากเราคิดถึง เมื่อเดือดร้อนตนบุญจะช่วย เราเคยมีความหงุดหงิดในตอนเราเป็นหนุ่ม ไถนาแล้วรถมันจมตม รถไถนาจมตม จมแล้วจมอีก เราว่า ใครที่สถิตอยู่แถวนี้ทำไมไม่ช่วยเรา เราก็ระลึกขึ้นได้ว่า มีกระท่อมของตาพระขาวที่ พ่อแม่พี่น้องโคตรวง กราบไหว้อยู่ เราก็ถือค้อนตีตะปูขึ้นไปตรงนั้น เราก็ไปถามว่า รถติดลมทำไมไม่ช่วย รู้ว่าคนดึงขึ้นไม่ไหวอยู่ รู้ว่าคน ดันมันขึ้นไม่ได้เครื่องยนต์ก็ขึ้นไม่ได้ ทำไมไม่ช่วยกันรู้ไหมว่าใครเป็นคนทำให้รถจม ทำไมไม่ช่วยกัน หากไม่ช่วยเรากลับมาอีกรอบกระท่อมเจ้าจะไม่ได้อยู่ที่นี่ ข้าเป็นเจ้าของที่ พื้นดินตรงนี้ มีสิทธิที่จัดการได้อีกหนึ่งคน ผู้ใดสถิตที่นี่หากเห็นความเดือดร้อนแล้วไม่ช่วยกัน ก็ต้องจัดการไปตามระเบียบ ตอนนี้มนุษย์ไม่อยู่ใกล้เรามีเราคนเดียวกับเครื่องยนต์ที่ทำงานอยู่นี่ ช่วยกัน แล้วรถก็ขึ้นได้ แล้วก็ไถไปอีกแล้วก็ไปหล่มอีกหลุมอื่นในในแปลงอื่น เราก็บอกว่าอ้าวยังทำให้ล่มจมอยู่อีก ทำไมไม่ช่วยกัน ถือค้อนได้ก็ขึ้นไปกระทุบตีออกเกลี้ยงเลยแล้วเอามาทำฟืน ก่อไฟซะเรียบร้อย เผาให้หมด แล้วไล่หนีด้วยกูคือเจ้าของที่ <laughs> บอกอย่างนี้เลยทำไม เรารู้อยู่ว่ามี เรารู้อยู่ว่าพวกชาวทิพย์ ทำงานได้ เรามีความรู้อย่างนี้เลยนะมาแต่น้อย แต่เราไม่เคยรู้จักหรอกว่าไอ้พวกที่แห่กันมาเยอะๆมาช่วยเราแล้วก็หายไปเนี่ย เมื่อก่อนเราไม่รู้ เรามารู้ทีหลังว่านี่คือ เทวดาที่เกิดแต่บุญแต่ไม่รู้จักวิธีจะเรียก และไม่รู้จักมาจนหลายปีมาจนสามสิบปี หลังจากนั้นมา ก็มารู้จักวิธีเรียกแต่ก็เรียกอยู่ด้วยตัวตัวผู้เดียว เอ๊ะมันจะเปิดเผยได้ไหมดีไหม ก็เลยศึกษาข้อมูลในพระไตรปิฎกร่วมด้วย แล้วก็ศึกษาปรึกษาหารือกับคณะกรรมการที่อยู่เกี่ยวข้องกับเรา พวกที่เป็นชาวทิพย์ เขาบอกว่า คงไม่เรียกเทวดาที่เกิดแต่บุญ มันเยินเย่อและยาวไป เรียกตนบุญหรือตัวบุญของแต่ละคน ถ้าเรียกตัวมันจะเข้าสัตว์ไหมเดรัจฉานไหม เรียกตนมันจะเข้าเทพได้ก็เลยว่าเรียกตนบุญ หรือใครจะไปเรียกอันอื่นก็แล้วแต่แต่ตนบุญคือบุญที่เกิดเป็นตัวตนดังเทพทั้งหลาย เอาสั่งการได้ตามกำลังที่เราคิดถึง สั่งการได้ให้ลุยช่วยเรา แต่ถ้าเขาถูกแทงถูกทิ่มถูกทุบถูกตี ถูกช้างเตะอย่างเนี้ยหายเลย แต่ มันไม่ใช่หายไปเลยหายแล้วมันปรากฏขึ้นมากกว่าเดิม ตามคำสั่งเราอย่างเงี้ย แล้วก็ยืนล้อมช้างช้างมันเห็นก็หงุดหงิดมันก็กลัว ยืนให้ใหญ่ ทำให้ให้ทำให้ตัวใหญ่ ใหญ่กว่าช้าง ชนิดที่ช้างมองขึ้นไม่เห็นใบหน้า ช้างไม่กล้าอยู่หรอก ฉะนั้น อมนุษย์ที่เป็นตนบุญ ก็เรียกว่าอมนุษย์ได้ แต่เรียกง่ายๆคือตนบุญแล้วเข้าใจง่ายว่าตนบุญคือหุ่น เอ ไอ ที่เกิดแต่บุญของเรา สั่งการได้ให้ทำงานเหมือนกันกับเทพทั่วๆไป แต่ทำงานเสร็จเขาก็จะหายไปต้องสั่งใหม่ทุกๆงาน เอาละคงเข้าใจเอามีไหม
ของคุณหมดหมดแล้วค่ะ คุณธนากรหมดแล้วค่ะ
หมดทุกคนแล้ว
ยังมีอีกคนนึงแต่ว่ายาวมากค่ะปู่
เอาว่ามา
ไว้พรุ่งนี้ไหมคะ ของคุณท็อป
ถ้าห้านาทีได้ไหม
ไม่ห้านาทีค่ะ สามคำถาม
เอาว่าไป
ข้อที่หนึ่ง คุณท็อปวรจิตนะคะ ในเล่มเก้าหน้าสี่ร้อยหกสิบแปด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุยังภิกษุณีให้รับอามิสที่เป็นสันนิธิของภิกษุแล้วฉันได้ หมายความว่าทายกถวายให้เยอะพระก็รับไว้ แต่ไม่ใช่ฉันเสร็จแล้วรับประเคนเพื่อจะฉันอีก อันนี้เป็นทุกกฎ แต่รับประเคนไว้แล้วฉันไม่หมดเก็บไว้ค้างคืน ตื่นมาพรุ่งนี้พระรูปนั้นจะฉันอามิสนั้นไม่ได้ เพราะเป็นสันนิธิ เอาให้แต่เอาให้พระรูปอื่นที่ยังไม่ได้ฉันอะไรเลย รับประเคนฉันอาหารที่เป็นฉันน่าจะเป็นสันนิธิไหม
อืมสันนิธิ
สันนิธิของตนได้ใช่ไหมครับ นอกจากนี้ถ้าพระที่รับประเคนนั้นจะถวายกลับมาให้พระที่ทำสันนิธิก่อนหน้านี้ รับประเคนฉันก็ได้อีกใช่ไหมครับ
ก็ไม่ควรไปคิดอะไรมากกว่านั้นหรอกอันไหนเป็นสันนิธิก็ออกไปเลยเพราะกำหนดด้วยสันนิธิไม่ใช่กำหนดเอาสันนิธิกลับคืนมาให้เป็นอย่างอื่น ก็มีอนุญาตไว้แหละแต่ว่า มันรู้จักว่ามันซับซ้อนอยู่ไม่อดไม่อยากกว่านั้นก็จะไปทำทำไมง่ายๆอย่างเงี้ยอ่ะต่อไป
ข้อที่สอง พระที่อาพาธจะฉันอาหารในวิกาลรองท้องก่อนกินยาไม่ได้ แต่ก็ไปฉันยำกาลิก สันตาหกาลิก หรือยาวะชีวิกแทน ฉันกาลิกเหล่านี้รองท้องก่อนฉันยาที่หมอให้อีกที อันนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ เป็นทุกกฎ เพราะการฉันกาลิกในลักษณะนี้ ฉันเพื่อเป็นอาหาร ไม่ใช่ฉันโดยมีเหตุ คือ อาพาธที่จะพึงให้ระงับได้ด้วยกาลิกใด ก็ให้ฉันกาลิกนั้น
ก็ต้องฉันกาลิกนั้นได้ และ กาลิกใดที่ต้องมีอะไรก่อนเช่น ยาที่ขมมากๆควรกินสมอก่อนหรือควรกิน น้ำอ้อยน้ำตาลก่อนแล้วค่อยกินยาขมนั้นเข้าไป ก็แล้วแต่หมอจะสั่งแต่ไม่ควรกินอาหารที่เป็นอาหาร แต่ถ้าเป็นปานะ หรือเป็นเป็นยาที่ผสมแล้วดื่มได้ฉันได้ก็ฉันไปเช่นเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย เหล่านี้ได้อยู่แล้วต่อไป
ค่ะ ข้อที่สาม ข้อที่ว่าภิกษุไม่พึงฉันอามิสที่เก็บไว้ภายในที่อยู่ ที่หุงต้มในภายในที่อยู่ และที่หุงต้มเอง รูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ ต่างกันกับสันนิธิสิกขาบทที่เป็นปาจิตตีย์ตรงที่ว่าฉันนิธินั้นคือฉันอาหารที่ทำการสั่งสม ที่เป็นอาหารที่สุกแล้ว ส่วนอามิสที่เก็บไว้ภายในที่อยู่ที่ว่าเป็นทุกกฎนั้น หมายถึงอาหารดิบเข้าใจถูกไหมครับ
ใช่ต้มเองทำให้สุกเองไม่ได้ต้องอาบัติทุกกฎ
หมดแล้วครับปู่อ๋อ
เอา
มี
ง่ายๆว่า
มีคนหนึ่งค่ะ คุณพรพิตราไกรกฤษอาจารย์ปู่อาการคุณย่าที่ไม่สบายเป็นไงบ้างคะ
ก็ยืนอยู่นี่ ก็ไปไปมาๆก็อยู่เนี่ยปกติก็ธรรมดาแหละทรุดโทรมไปเรื่อยแก่ไปเรื่อย อายุยังไม่มากหรอกสี่สิบเอ็ด แต่ถ้า ไม่รักษาตัวก็โทรมเร็วรักษาตัวอยู่ทำงานถูกต้องอยู่ก็ คงไม่โทรมไวมากหรอก ก็พออยู่ได้เอาง่ายๆก็พออยู่ได้ หมดใช่ไหม
หมดแล้วค่ะ
อ๋อพอละ สิบโมงเกือบครึ่ง ครึ่งแล้วพอดี เอาบุญเดอร์คุณป้าอุบลวรรณวาตาแนน